รัฐประหาร ทางเรียกว่าซีเวียคูเดต้า
นี่คือมะรุมค่ะที่ป้าต้มแล้วนะคะ
รัฐประหารไม่ใช่ทหารนะ ใช้วิธีการซึ่ง
วิธีกินเลยค่ะ
มันเท่ากับเป็นการทำลาย
ก็เอาช้อนค่ะ ขูดค่ะ
เขาเรียกว่าประชาธิปไตยของ
นี่เห็นไหม
อเมริกานะครับยังไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์
มันสุกแล้วนะคะ เอาช้อนขูดออกจากเปลือกค่ะ
แต่ก่อนสังคมกระดาน โดยกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งครั้งที่มีการดูแลอย่างมากเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะฮะคือการท้าทายตรงนี้
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการกินมะรุมแล้วนะคะ
เรื่องของโควิดเรื่องโควิดนี่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าโควิดเนี่ยนะฮะซึ่งขณะนี้ก็มีเรื่องของ การกลายพันธุ์จริงๆกลายพันธุ์ทุกวันเจอสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เห็นมีอยู่ นะครับ2,000นะครับพันหนึ่งปรากฏว่ารู้ไหมประเทศไหนที่มีการ ฉีดวัคซีนจำนวนคนมากที่สุด
เอาแบบขูดง่ายๆนะคะ ก็ไหนๆมันจะแตกแล้วก็ให้แตกไป
อิสราเอล อิสราเอลเนี่ยนะฮะ
แล้วขูดทีละเสี้ยวค่ะ
สำนักยาฮูเนี่ยนะฮะ
มันก็จะง่าย นี่เห็นไหม
ฉลาดมาก ก็คืออาศัยเส้นสายนะครับเข้าไปจองไว้ทวิตเตอร์กันเนี่ยทำก็ได้
นี่
แบบ1 ล้านโดส เพราะฉะนั้นเขากลัวว่าจะเขากำลังเจอปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเดือนมีนาเขาคิดว่าจะฉีดยานะฮะ
เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เนื้อมะรุมที่
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
หวานอร่อยนะคะ
ประชากรแข็งแกร่งมากขึ้น
ส่วนอันนี้เป็นฝักมะรุมอ่อนนะคะ
นะครับแล้วก็ ด้านอิเล็กทริกก็โชคดีตัวที่มันเป็นตัว
นี่ก็สามารถ เคี้ยวทานได้เหมือนถั่วฝักยาวเลยแหละ
เช่นเบอร์รี่ที่เป็นตัวยังเป็นกรอบส่วนหนึ่งฮะอยู่ภายใต้
เนื้อมะรุมสุกพร้อมรับประทานค่ะ
สหรัฐอเมริกา นะจะพยายาม
เอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะเอาไปเจียวไข่ก็ได้ค่ะ
สร้างความเป็นอะไรฮะเป็น เป็นการเรียนรู้ประเทศไทย
หรือจะทำเป็นน้ำแกงส้มน้ำแกงนะคะแล้วใส่มะรุมลงไปก็ได้ค่ะ
อืม ยิ่งใหญ่เข้มแข็งไม่ว่าจะเรื่องพยาธิระบาด และก็ อาจารย์ครับอีกอันนึงที่
ส่วนเมนูของป้าวันนี้นะคะ วันนี้ป้ามีปลาทับทิมนึ่งค่ะ แจ่วของป้าที่ป้าตำเองค่ะ แล้วก็นี่เลย ไฮไลท์วิตามินของป้าวันนี้นะคะ ก็คือมะรุมต้มสุกแล้วนะคะ แกะเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ
เพิ่มอีก 914 คน ทั้งหมดอยู่ในโรงงานผลิตปลาทูน่ากระป๋อง
มาค่ะ มาทานข้าวกัน
ส่วนการประชุมศบคชุดใหญ่เมื่อวาน